สงกรานต์ปีนี้ที่จังหวัดหนองคาย สถานที่จัดงานนั่นก็คือถนนริมโขง แน่นอนค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่มหาสงกรานต์ที่จังหวัดหนองคายนั่นเอง มีใครที่ยังไม่เคยมาเที่ยวจังหวัดหนองคายบ้างคะ คอมเมนต์บอกเราหน่อยได้ไหม มันก็แน่นอนอยู่แล้วที่เราจะต้องเก็บบรรยากาศงานถนนริมโขงมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน ส่วนใครที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่จังหวัดหนองคายนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลใจนะ เพราะว่าเราเก็บบรรยากาศมาให้ หลังจากที่เราเดินผ่านซุ้มประตูเข้ามาแล้วค่ะ เราก็จะเจอม้าหมุนเลย อันดับแรกสีขาวงดงามสะดุดตา ถัดไปเราก็จะเจอไวกิ้งนะคะ นี่แหละจุดนี้เลยที่พี่ธีแซวกันว่า ตอนที่น้าเล่นทำไมดูแกว่งแรงๆ แต่พอเรามาเล่นเองทำไมมันไม่แรงเลย นั่นไง เอาแล้วสิ เริ่มจะเป็นหนุ่มแล้ว ความวัยรุ่นก็เริ่มมาชอบอะไรที่มันแบบท้าทายมันๆ แต่ต่อจะให้ชอบความมันแค่ไหนพี่ธีก็ยังไม่ลืมในเรื่องของการสไลเดอร์นะคะ ทุกคน เห็นม่านลมที่ไหนนั่นก็คือพุ่งตัวเข้าไปเลยทันที จุดเมื่อสักครู่นั่นแหละคือพี่ธีเขาจะเล่นนานที่สุด ถัดมาเราเดินมาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเจอน้ำมนต์อุโมงค์หรืออุโมงค์น้ำมนต์นั่นเอง เห็นบอกว่าน้ำมนต์เนี่ยมาจากเก้าวัดเลยนะ เรียกได้ว่าได้เย็นชุ่มฉ่ำกันไป ได้สนุกได้ความเพลิดเพลิน แล้วก็ได้เป็นสิริมงคลให้กับเราด้วย และแล้วเราก็จะเดินผ่านอุโมงค์นี้ไปให้ได้ค่ะทุกคน เนี่ยแหละค่ะ เรากำลังเดินผ่าน แล้วก็กำลังเดินผ่านเข้าไปในโซนคอนเสิร์ตนั่นเอง แต่ว่าตอนนี้กำลังงงอยู่ว่าพิธีเขาอยู่ไหน ซึ่งพิธีนั้นเขานำล่วงหน้าไปก่อนแล้วค่ะ เอาละค่ะ กำลังจะผ่านโซนนี้ละ เริ่มเข้าโซนคอนเสิร์ตกันละ ก็จะมีการลงทะเบียน เอ๊ะ ไม่ใช่สิ ไม่ใช่การลงทะเบียน ก็จะเป็นการจุดลงทะเบียนรับของชำร่วยทั่วไปของ Grab เขานั่นเอง แน่นอนค่ะ บ้านเราก็ไม่พลาด ลงทะเบียนมีการถ่ายรูป มีซองโทรศัพท์ให้ด้วย แล้วก็มีของเล่นให้นิดหน่อยค่ะ จากนั้นเราก็เข้ามาโซนคอนเสิร์ตและศิลปินนี่จากประเทศลาวนะที่กำลังเล่นอยู่ จากนั้นเราก็ย้อนกลับมาดูว่าทางนี้เรียบร้อยหรือยังเพื่อที่จะเดินเข้าไปดูคอนเสิร์ตด้วยกัน แต่ว่าตอนนี้ Thee Danesan อยู่ไหนเอ่ย <laughs> พูดถึงแล้วก็มาแล้วค่ะ วิ่งมานู่นแล้วปี้เขาให้อ่ะนี่แต่ละคน สิ่งที่เราได้ก็คือนี่แหละค่ะ อยู่ในมือติดไม้ติดมือกลับบ้าน เด็กๆก็เล่นสนุกกันใหญ่เลย
โฟมอยู่ทางนู้นไม่ใช่เหรอลูก
สนุกที่สุดนั่นคือใครไม่ต้องบอกนะ ชุดขาว Thee Danesan
ตัวเองเดินไปไม่สุดเลย
นี่แหละค่ะ เรารวบรวมสรุปบรรยากาศมาให้ถนนริมโขงในวันมหาสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะ